มุทรก็หนีออกจากถ้ำได้ ด้วยความช่วยเหลือของเงือกพ่อแม่ลูก หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทรกลับมา พบว่าสินสมุทรและพระอภัยมณีหายไป ก็ได้ออกตามหาจนมาถึงเกาะแก้วพิสดาร แต่ไม่สามารถขึ้นเกาะได้เพราะเวทมนต์ของพระฤาษี พระอภัยมณีก็อยู่บนเกาะ จนกระทั่งมีเรือผ่านมาจึงขอติดเรือออกไปด้วย แต่ก็ถูกนางผีเสื้อสมุทรอาละวาดจนเรืออับปาง พระอภัยมณีว่ายน้ำหนีขึ้นเกาะมหิงสิงขอน แต่นางผีเสื้อสมุทรก็ยังตามมา จะพาพระอภัยมณีกลับไป เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง พระอภัยมณีก็ได้เป่าปีสังหารนาง จนร่างของนางผีเสื้อสมุทรกลายเป็นก้อนหิน มีน้ำไหลออกจากปาก